จะลักเงินค่อยไปเสื่องไว้แม่นบ่
ยาย โอ้ยบ้าติหาเว้าหาว่าอะไรมันสิมีคนไปเฮ็ดเฮียนั่นล่ะข่อยว่านะ
บ่แม่นคนเฮ็ดเฮียดอกมันอยู่ใต้กระถางธูป
บ่แม่นข่อยเด้อ
บ่แม่นเจ้าสิแม่นไผ
โอ้ยเฮาทำความดีเอาของกินไปถวายเพิ่นตลอดเพิ่นก็เมตตาให้เงินเฮาซั่นตัว
เจ้าบ่ต้องมาตัวค่อยดอกกล้วยท่านี่ก่อนนะก็คือกันเจ้าห้ามค่อยบ่ให้ไปใกล้บ่ให้ค่อยตัดค่อยไปเบิ่งเมื่อวานนี่มีเงินอยู่กลางก่อนนะสองพันพุ่น
โอ้ยมันบ่แม่นข่อยบ่ได้ลักไงมันเป็นน้ำผลบุญตัวเฒ่า
บุญยังเอา
ก็เฮาบ่ตัดเพิ่นเนาะนางตานี่เพิ่นก็สิว่าเฮาเป็นคนดีตัวเพิ่นก็เลยประทานเงินให้
เจ้าอย่ามาเว้านางตานี่ยังสิมีอย่างน้อยหักเงิน
โอ้ยเพิ่นก็ไปยืมน้ำสารพระภูมิหั่นเด้
ว้าย
แนวเพิ่นฮู้จักกันเนาะ
ศาลพระภูมิเพิ่นก็บ่มีดอกอย่างน้อยนั่นเท่าฮะ
รูปโปรไฟล์เก่ามันเป็นหยังมันก็เป็นตะเบิงอยู่เลยล่ะ
โอ้ยมันขี้ไล่โพดขี้ไล่โพดบ่บ่บ่มันบ่ขาว
เอา
ก็ต้องปรับเปลี่ยนแน่ล่ะเนาะเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนมุมมองโมเมนต์ใหม่ๆผู้บ่าวก็สิได้ติดตามสันตัว
โอ้ยเนาะเปลี่ยนโมเมนต์ใหม่ๆพะนะ
แม่นหยังหัวควันหยัง
มึงจะไปปรับเปลี่ยนเจ้าของให้หยังเปลี่ยนเจ้าของให้มันได้คืออยู่ในรูปโปรไฟล์สักคนหั่นนะกูว่านะ
นั่นแหล้ว
เฮ้ย
เอามายืมเนี่ยสองแสนคือในโปรไฟล์เลย
ว่ากูว่าแต่งรูปเอาหั่นละไปดีละมันจะบ่เสียเงินวะ
เนี่ยคัสั้นก็จะมาเว้าให้ค่อยเปลี่ยนรูปนี่มันประหยัดสุดแล้ว มีอีกวิธีหนึ่งที่สิเฮ็ดให้ดูดีขึ้นได้นะ
เฮ็ดจังได๋ล่ะ
ก็เปลี่ยนผู้บ่าวหันแล้ว
เอาจังซั่นบ่
บางคนก็ว่าเฮางามบางคนก็ว่าเฮาบ่งามเลือกเอาคนที่มันว่าเฮางามนี่ดีกว่า
ขอเข้าห้องน้ำแน่นะ
เข้าละแม่เข้าไปก็อย่าลืมสวัสดีเพิ่นเนี่ยล่ะ
ห่วยนั่นผู้ใดล่ะสวัสดีเฮ็ดหยังล่ะ
เพิ่นซึกมาใหม่ตัวอยู่ในห้องน้ำหั่นละ
เออไผล่ะหลิว
ทิชชู่
ว้าย โอ้ยเว้าเล่นเว้าหัวอยู่หั่นล่ะเนาะขี้กูละสิแตกก่อนละล่ะ
โอ้ยเนาะ
หึ
ข่อยต้องการหมอไงพี่หวัดดีค่ะคุณหมาขอโอ้ คุณหมอขาฉันลืมข้าวค่ะ
ถอดหมวกกันค่ะ มันรักษายากมันตรวจยากค่ะ
มันตีเสียค่ะ
เอา รถจอดไว้ใส่ค่ะนะค่ะ
ไม่มีรถดอกค่ะฉันยางเอา
เอายางก็ได้เสือใส่หมวกกันน็อกละค่ะ
ฉันยันฉันมือล่มฉันได้ใส่หมวกกันน็อกค่ะ
โอ้เฮ็ดจังไดคือได้หมวกกันน็อกบ่มีรถนะค่ะ
โอ้ยฉันไปออกมอเตอร์ไซค์ใหม่ค่ะ
ค่ะ
เขาว่ากันซื้อมอเตอร์ไซค์สิได้หมวกกันน็อกแถมฟรีค่ะ
อ๋อ
ฉันก็เลยบ่เอามอเตอร์ไซค์ฉันก็เลยเอาแต่ของแถม
เห็นเจ๊แต่ใดเนาะ อาการเปลี่ยนไหนคะจะมาหาหมอค่ะ
นี่แหละค่ะประจำเดือนมาม่าในเก้าเดือนสงสัยสิมีลูกค่ะ
โอ้ประจำเดือนมาม่าเก้าเดือนสงสัยที่มีลูก
ค่ะ
สงสัยฮะพอตีมีพอแห้งหรอ
เอามันมีเหรอตีหมอ
โอ้ยกระเบื้องน้ำอย่างเองเลงอยู่หันหน้า
โอ้ยฉันว่ามันฉันยืง ยืงคือบ่โตดเห็นเด้
โอ้ พอมีใส่ละคะ
อยู่มั่นจาเนี่ยค่ะแม่นเบิร์ดค่ะ